เอาละค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะคุณผู้ชมค่ะเข้าสู่ช่องสปินเฮงนะคะ เออ มานะคะ วันนี้อยู่กับน้องแต๋วนะคะคุณผู้ชมค่ะเออ น้องใหม่นะคะ เออเพิ่งมาขัดอัดคลิปลงครั้งแรกนะคะคุณผู้ชมค่ะก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะอ่าถ้าใครดูเป็นครั้งแรกก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เออ มา วันนี้เล่นเกมของค่าย Super Slot จี ที นะคะคุณผู้ชมค่ะอืมมาเลยนะจ๊ะทุนที่ห้าร้อยบาทนะคะแกมาเรามาลองเว็บน้องใหม่ไฟแรงหรือเปล่านะคะวันนี้ต้องมาดูด้วยค่ะว่าไฟแรงหรือเปล่านะคะเออว่าเว็บนางจะแจกดีหรือเปล่านะคุณผู้ชมนะถ้าดีก็คือปัวนะคะเออก็จะรีวิวรีวิวต่อให้เด้อบุญบาปนะคะคุณผู้ชมค่ะเออไปเอ้านั่นมาแล้วอีเบนยังไงคะฟรีสปินสิบสองรอบเด้ออีห่าตัวคงตัวคูณใดๆเอ่ยนะคะคุณผู้ชมมานะคะอืมมา ยั่วๆจ้ะแม่จ๋าอืม ไปค่ะอีกสิบเอ็ดรอบนะคะเออ ฝากเพื่อนๆด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะเออที่อยู่ที่เบอร์เหลือทวีนะคะขออภัยค่ะเออที่ดูช่องสปินเฮงเป็นครั้งแรกนะคะเออก็ฝากอ่าน้องแต๋วไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะอืมนะคะเดี๋ยวน้องแต๋วจะมีอ่ากิจกรรมดีๆนะคะแล้วก็โปรโมชั่นดีๆจากทางเว็บไซต์เขาเนี่ยมาให้เพื่อนๆได้ร่วมสนุกกันนะคะอืมถ้าใครอยากร่วมสนุกหรือไม่อยากพลาดการ มีกิจกรรมนะคะการแจกรางวัลมากมายนะคะก็กดกระดิ่งปิ๊งปิ๊งติดตามนะคะกดไว้นะคะคุณผู้ชมค่ะถ้าไม่อย่างนั้นคุณผู้ชมจะพลาดกิจกรรมดีๆนะคะจากอาสปินเฮงนะคะคุณผู้ชมไปค่ะอีเวน ต้องขออภัยนะคะที่ช่วงนี้ก็แบบเอ้ยพูดสรุงสรวนนะคะเออเนื่องจาก ใช้ร่างกายเปลืองไปหน่อยนะคะคุณผู้ชมค่ะอืม ต้องก็ต้องขออภัยนะคะเป็นคลิปแรกนะคะคุณผู้ชมอืมก็สร้าง inner อยู่นานนะคะคุณผู้ชมค่ะเออไปมาอีห่ายังไม่ทันหมดอีกนะคะอีกหกรอบนะคะ มา เราจะมาดูกันทุกคนว่ามันจะได้เท่าไหร่นะทุนเราแค่ห้าร้อยบาทนะคะคุณผู้ชมค่ะเกือบหกร้อยอืมนะจ๊ะ ถ้าได้คุ้มก็คือแบบ ควรถอนนะคุณผู้ชม เด้อบุญบาปนะคะ เอา อีเวน เออมาอีกสิ ยังไง โจ ว้าวคูณหกคูณสิบไหมฮะคูณสิบวู้ยอีเวน ลงหลุมนะคะ มาอีกรอบหนึ่งค่ะ อืมเท่าไหร่นี่สิบสองรอบ สามร้อยเจ็ดสิบสามบาทนะคะคุณผู้ชมโอ้ยก็ถือว่าคุ้มอยู่นะบุญบาปอีเวนอืมคลิปนี้ก็จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะคุณผู้ชมค่ะไม่แนะนำให้ทำตามแต่อย่างใดนะคะเออน้องๆหนูๆที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีก็ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่นะคะ น้องแต๋วขอเตือนนะคะถ้าไม่งั้นแม่จะฟาดให้หลังแอ่นนะคะเออมาได้มาสามร้อยกว่าบาทแล้วนะคะเมื่อเมื่อสักครู่นะคะเดี๋ยวเราดู bet ก่อนนะเดี๋ยวเราเลือก bet ก่อน ว่าเราจะเปลี่ยน bet ใหม่นะคะเพราะว่าเมื่อสักครู่นี้เราลงทุน bet เท่าไหร่เอ่ยห้าบาทปะแล้วมันก็แตกนะคะเราก็ต้องปรับ bet ขึ้นนะคะคุณผู้ชมขาเออ อุ้ย ยังไง อีเวนมาหรือเปล่าวะอุ้ยนี่ค่ะลุ้นค่ะลุ้นค่ะว้ายเบรกเอียดอู้ลับ ยังไงเอ่ย มึงเทคนิคเชนที่เลย เทคนิคนี้ยังใช้ได้นะคะคุณผู้ชมขาเออถ้าสมมติว่าเราลงทุน bet เท่านี้ไปแล้วนะคะแล้วก็มีการแจกโบนัส scatter ไปเรียบร้อยแล้วนะคะให้เรารีบปรับ bet หนีทันทีนะคะขึ้นหนึ่งบาทสองบาทสามบาทก็แล้วแต่ศรัทธาของคุณผู้ชมนะคะเออลองเอาเทคนิคไปใช้กันดูเด้อนะคะเผื่อจะได้แบบน้องแต๋วนะคะคุณผู้ชมขาเออ ออกปุ๊บเข้าปั๊บอุ้ยมึงมันจะเป๊ะปังอลังการเบียวแบบปุ๊บปั๊บอะไรขนาดนั้นคะ เออ ไปจ้ะ นี่ค่ะ ถ้าใครอยากเล่นเว็บเดียวกับอีแต๋วนะคะเออน้องแต๋วนะคะก็เดี๋ยวน้องแต๋วจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างใต้คลิปนะคะอืมนะจ๊ะ มันแตกดีแตกเลิศวะอุ้ย love นะคะเออ super slot จี ที อะไรเงี้ยมันยั่วมันปังอยู่นะคุณผู้ชมขา อืมนะจ๊ะ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะกดไลค์กดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้อีแต๋วในการทำคลิปต่อให้เพื่อนๆด้วยนะคะเออนะคะอ๋อก็ฝากกดติดตามไว้นั่นแหละก็เดี๋ยวจะมีกิจกรรมนะคะคุณผู้ชมอืม ในคลิปหน้านะทุกคนนะให้คลิปนี้เป็นคลิปเปิดตัวแบบสรวนสรวนไปก่อนนะคะคุณผู้ชมคะเออเดี๋ยวคลิปหน้าจะมีกิจกรรมนะคะเพียงคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้เท่านั้นนะคะก็สามารถเข้าร่วมกิจกรรมกับอีแต๋วได้เลยค่ะ นะคะเอออย่าลืมอย่าลืมนะคะคุณผู้ชมขามา สิบสองรอบ อุ้ยสองร้อยห้าสิบเอ็ดบาท ไม่ยั่วนะคะไม่ยั่วแต่ก็ถือว่ายั่วอยู่ระดับหนึ่งนะคะคุณผู้ชมขาเออทุนห้าร้อยนะคะได้กำไรมาเท่าหนึ่งหรือสองเท่าก็ควรที่จะถอนออกนะคะไม่ควรที่จะโลภมากหรือเล่นต่อนะคะอืมแต่อีแต่หน้ามึนค่ะขออภัยนะคะเออถ้าเล่นได้เท่าไหร่แล้วก็ควรถอนออกนะคะไม่ไม่ควรโลภมากเด้อบุญบาปนะคะไม่งั้นเดี๋ยวลาภมันจะหายนะคะคุณผู้ชมอืมนะจ๊ะ อ่าวันนี้น้องแต๋วก็ได้กำไรแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะน้องแต๋วก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะพร้อมกับกิจกรรมมากมายนะคะคุณผู้ชมค่ะอืมไปแล้วนะคะบ๊ายบาย